สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้มหาเก้าเล่าเรื่องจะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตความใหญ่โตมหึมาของ ว่านเสน่ห์จันทร์ทั้งหลายนะครับ ที่ปลูกไว้ในส่วนของมหาเก้าเองนะครับ ความมหึมาของว่านเสน่ห์จันทร์นะครับ อัปเดตว่าตั้งแต่ปลูกมาก็หลายเดือนนะครับ หลายเดือนจะเป็นปีแล้วล่ะครับต้นใหญ่ๆนะครับ เนี่ยเขาโตได้ที่ได้ทางจริงๆนะครับ ใบของเขาเนี่ยมีความโดดเด่น แวววาวมันโดยธรรมชาตินะครับ ไม่ได้เช็ดได้ถูของเขานะครับนี่ถ้าเช็ดถูอาจจะแวววาวกว่านี้นะครับ นี่คือความโดดเด่นจริงๆนะครับเสน่ห์จันทร์นี่เป็นเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับ ความอลังการของเขาดูสิครับ ดูใบนะฮะดูใบของเสน่ห์จันทร์นะครับ นะลำต้นก็แข็งแรง ทนทาน นะครับ ภายใต้แสงแดดรำไรนะครับ ก็ไม่ถึงกับแดดจัดมาก แต่ว่าว่านเสน่ห์จันทร์ทั้งหลายเนี่ยเขาก็ชอบแสง กันนะครับ ก็ให้แสงรำไรนะฮะข้างบนก็จะมีสแลนมุงบังไว้บ้างนะครับ ประมาณสัก 70% ประมาณนั้นนะครับ ก็นี่คือ ว่านเสน่ห์จันทร์ที่มีความโดดเด่นนะครับ ความเป็นมงคลของ ว่านเสน่ห์จันทร์นั้นนะครับ ใช้ เป็นมูลสาร ทำพระผงนะครับ คนโบราณถือว่า ว่านเสน่ห์จันทร์เป็นว่านที่ มีความ เป็นมงคลมีเมตตามหานิยมนะครับ สามารถนำไป ตั้งไว้หรือไปปลูกไว้ที่หน้าร้าน ห้างของเราหรือว่าร้านค้าของเรานะครับ เพื่อเป็นมงคลให้ เรียกเมตตามหานิยม เรียกความนิยมชมชอบ คนก็จะมาเข้าร้านเรา มาขึ้นนะครับ การทำมาค้าขายก็เจริญรุ่งเรืองนะครับ ชมนะฮะชมความ อลังการและความสวยงามของ ว่านเสน่ห์จันทร์อันนี้สวยดูดิครับใบนี้นะใบนี้ ไม่ได้เช็ดไม่ถูไม่ได้ตัดแต่งอะไรนะครับ ดูสิเขาใบก็สวยจริงๆนะครับ ยอมรับนะครับ ราคาไม่ได้แพงนะครับ ราคาไม่ได้แพง ต้นมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ ต้นเล็กๆเนี่ยอยู่เริ่มต้นอยู่ที่หลักร้อยนะครับ100 บาท หยับขึ้นไป200 บาท300 บาท500 บาท ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับ หรืออย่างสูงสุดจริงๆก็จันทร์พวกนี้ไม่ถึงกับถึงพันนะครับ ประมาณ7-8 พันอย่างมากนะครับ ไม่เหมือนกลุ่มจันทร์ บุษราคำ จันทร์ที่มีความด่างอะไรนะครับพวกนั้นก็อาจจะแพงนะแต่ความเป็นมงคลเหมือนกันนะครับความเป็นมงคลคือสามารถ เรียกเมตตามหานิยม ได้นะครับนี่คือมาอัปเดตนะครับความอลังการของว่านเสน่ห์จันทร์ชัดเจนครับชัดเจนจริงๆสวยงามครับ ขอบคุณมากครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ